พระสมเด็จที่มีคราบขี้กรุขึ้นทั่วองค์พระชัดเจน และวรรณะออกจะแดงๆชัดเจนทั่วองค์แบบนี้ พี่ๆว่าจะเป็นพระวัดระฆังหรือวัดบางขุนพรหม เรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆผู้นิยมสะสมพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ พระสมเด็จองค์นี้ ผมเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ตอนบ่ายๆก็เลยจะเห่อหน่อย เลยเดี๋ยวก็มาให้พี่ๆดูด้วยกันนะครับ คือพระวรรณะแบบนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ พี่ๆก็เลยเดี๋ยวก็มาร่วมศึกษากับพี่ๆดูตามลักษณะพิมพ์ทรงแล้วเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ล่ำนะครับ เจดีย์อกใหญ่นะครับ เพราะว่าพระท่านจะมีเส้นพระทิพย์ตรงนี้นะครับ มีเส้นหนึ่ง แล้วก็ไม่มีเส้นชายจีวรนะครับ และก็ลักษณะ ถ้าเราวางไม้อย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะเจดีย์นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลักษณะตรงขึ้นไป ลักษณะของเจดีย์นะครับ แต่ว่าคราบสีแดงๆนี่คืออะไร เราจะร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับ พระองค์นี้ดูตามกายภาพภายนอก ดูผิวแล้วจะเป็นลักษณะแห้งๆนะครับ แล้วก็มีคราบขี้กรุปกคลุม แต่พอเราขยายจะเห็นความฉ่ำของเนื้อพระนะครับ เป็นพระปูนแกร่งนะครับ พระองค์นี้เป็นพระปูนแกร่ง แต่จะมีขี้กรุ น่าจะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เจดีย์เพราะว่ามีเส้นผ้าที่เป็นเจดีย์ใหญ่นะครับ แล้วก็ลักษณะพิมพ์ทรงเป็นพระเศียรจะเป็นลักษณะผลมะตูมเกศจรดซุ้มนะครับ ลักษณะเส้นซุ้ม จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่เราก็ต้องดูเนื้อหามวลสาร ก่อนนะครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็น วัดบางขุนพรหมนะครับเพราะว่า ลักษณะขี้กรุเป็นผ้าลงกรุมานะครับ พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ พระเศียรจะออก เรียวๆแหลมๆเป็น ลักษณะ คล้ายๆไข่ไก่ลักษณะนั้นนะครับองค์นี้นะครับ พระเกศแหลม จรดซุ้มเส้นซุ้มสมมาตรสวยงาม เส้นฐานชั้นล่าง ซ้ายตัดเฉียง ขวานี่น่าจะออกปกติก็ออกเฉียงๆเพราะว่านิดนึงเพราะว่า จะเป็นลักษณะพิมพ์เจดีย์นะครับแต่องค์นี้จะมีเนื้อเกินด้าน ฝั่งซ้ายองค์พระตรงนี้นะครับ เส้นฐาน ชั้นสุดท้ายนะครับ เส้นฐาน ตรงนี้นะครับจะมีเนื้อเกิน นิดๆที่พี่ดูให้ดีนะ แล้วก็จะมีเส้นผ้าทิพย์ พระจะเป็นพระ ลักษณะ นั่งขัดสมาธิเพชร นะครับ ดูพอคร่าวๆ เพราะว่า เรื่องตำหนิ ผมจะไม่ค่อย เอามาสนใจนะครับเพราะว่าไม่ใช่พระโรงงานนะครับ พูดตรงๆเลยนะครับ ทีนี้จะดูเนื้อหามวลสารกันดีกว่า เพราะว่าผมอยากรู้ว่า คราบแดงๆมันคืออะไรแต่ดู ลักษณะน้ำหมากหรือเปล่า แต่จะฉ่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายพาพี่ๆดู มาขยายดู เนื้อหาข้างในกันดีกว่านะครับ แต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้พาพี่ๆดูพิมพ์ทรงให้ละเอียดนะครับก็ดูให้เป็น พิมพ์เจดีย์ก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นมุมซ้ายบนนะครับด้านหน้าองค์พระนะครับผมจะเริ่มจากซ้ายบนเดี๋ยวจะไล่ ขอบ ด้านซ้ายไปเรื่อยๆครับ อันนี้ น้ำแดงๆนี่เป็นลักษณะ น้ำเหนอะติดอยู่ ไม่ได้ฝังข้างในนะไม่ได้ฝังในเนื้อนะครับ ลักษณะ แบบ เขาเอามา ทาภายหลังนะครับไม่ได้สร้าง พร้อมองค์พระนะครับเนี่ย แต่ ก็คงจะ 70-80 ปีได้นะครับเพราะว่ามีแคลไซต์ คุมหมดแล้วเนี่ย นี่ตรงนี้จะเป็นเส้นซุ้มนะครับพี่ๆนี่แถบนี้ลักษณะ ติดขอบพระนะครับ จะเป็นเส้นซุ้มดูความหด ดูความหดความเหี่ยวมวลสาร จะเห็นเป็นผง เม็ดดำ ยังไม่เห็นเม็ดซุ้มกอนะครับ แต่คราบแดงๆหนึ่งๆผมว่าเป็นน้ำหมาก นะครับเพราะว่า ไม่ได้ฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับ จะลักษณะจะ อยู่พื้นผิวด้านนอกซะมากกว่า นี่ดูเส้นซุ้มไปก่อนนะครับยุบเหี่ยวหด ถ้าพระองค์ไหนเนื้อตึงๆ เส้นคมๆ พี่ๆก็รีบวางเลยนะถ้าพี่ๆเจอนะ เนี่ย เอาลงไปสุดแล้วอันนี้เส้น ที่ผมว่า เป็นร่องใช่ไหมตรงอันนี้เส้นซุ้ม ตรงนูนนูนนี่เส้นซุ้มแล้วก็จะเป็นร่อง แล้วก็เป็น ขอบบังคับตัด แล้วก็ ตรงร่องก็จะเป็นศูนย์รวม ความบันเทิง ความเหนอะครับ ความเหนอะ ไม่ใช่ความบันเทิง นี่จะมีเม็ดดำ เม็ดเหล็กไหลไฟดำ ผงก้านธูปประมาณนั้นเป็น ลักษณะ เป็นพระบางขุนพรหม เพราะว่า พระบางขุนพรหมเขาจะไม่ค่อย มวลสารจะไม่เยอะ จะเนื้อละเอียด ส่วนมากจะเม็ดดำ เม็ดซุ้มกอจะไม่ค่อยมีนะครับ มาตรงนี้คือ มุมขวาล่าง ก็จะไล่ขึ้นไป ดูกายภาพนะครับพี่ๆอันนี้ให้ดูกายภาพ แต่พระสมเด็จพิมพ์ เจดีย์ทุกองค์นะครับ เส้นฐาน ชั้นล่างคือฐานหมอนนะครับ เขาจะ ถ้าเอียงดู พระนี่จะ ฐานหมอนนะครับจะสูง กว่าฐานชั้นอื่นจะสูงกว่า องค์พระด้วยมั้ง สูงกว่าหน้าอกพระ น้ำหมากแน่เลยนะ เขาหรือน้ำว่านหรือลักแดงทำไมไม่แห้งในเนื้อพระแต่จะติดอยู่ด้านนอก ติด ไม่ได้ซึมเข้าไปข้างในเลย แต่เราตัดตัวนี้ไปเลยนะครับตัดตัวแดงไปเลย เรามองข้ามไปเลย เราดูเนื้อในไปเลยนะครับ ดูว่าเนื้อเม็ดดำๆนี่ฝังในไหม แล้วก็แคลไซต์นี่เป็นไง เป็นผ้าเนื้อปูนสุก เนื้อปูนเพชรลักษณะนั้นนะครับแคลไซต์จะเยอะกว่า ผมพูดผิดครับ เนื้อปูนดิบเนื้อปูนเพชรเนื้อปูนแกร่งเนาะแคลไซต์จะ หนากว่า เนื้อปูนสุก ถ้าเนื้อปูนสุกก็คล้ายๆพระวัดเกศชัยโยนี่จะเป็น เนื้อละเอียด แต่แคลไซต์นี่จะไม่ค่อยเยอะ ก็กายภาพของเนื้อพระ ก็แล้วแต่เนื้อปูน เนื้อมวลสารที่มาทำเหมือนกันนะครับ นี่ลักษณะ ทีนี้จะมาผมจะ พาลงมาดูตรง ใบหน้าองค์พระ อันนี้ใบหน้าองค์พระนะครับ จุดดำๆ2จุดอยู่ ด้านซ้าย ใบหน้าองค์พระ จะลักษณะนูนๆเนี่ยนะครับ เนื้อเนื้อเก่า อันนี้ลำคอ อันนี้หน้าอก แล้วก็จะเป็น กายภาพแบบนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าเก๊ทำไม่ได้นะครับเก๊ไม่มีทางนะครับ ทำได้ก็ไม่มีโทนสีแบบนี้นะครับ อันนี้แท้แน่นอน แต่คุณเซียนอาจจะบอกผิดเนื้อผิดพิมพ์ ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่า ต้องเชื่อมั่นตัวเองไว้ก่อน เอาหู ปิดหู ดูพระ ผมลืมพาพี่ๆดูด้านขอบข้างองค์พระนะครับ ด้านข้างก็จะ กล้องไม่ชัดอีก ลักษณะด้านข้างนะครับ เห็นเม็ดมวลสาร เม็ดขาวเม็ดแดง นี่ครับ มีรอยปริรอยลานนะครับ ตามสูตรนะครับ แล้วก็ดูผิว ด้านหน้าของพระชัดๆนะครับ คราบ แคลไซต์คราบ ถ้าพวก บางคนก็เรียกแป้งโรยพิมพ์นะครับขาวๆ แต่เส้น ฐานชั้นล่างสุดนะครับจะสูง สูงกว่าเพื่อนนะครับ พี่ๆดูเลยครับ จะสูง แล้วก็ พื้นผิวด้านใน กับด้านนอกจะสูสีกันนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ ด้านในจะลึก ด้านในจะลึกกว่าด้านนอกถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หรือพิมพ์ เกศบัวตูมนี้ก็ จะลึกกว่า เส้นซุ้มก็ค่อนข้าง จะหนานะครับคล้ายๆวัดระฆังเหมือนกัน ดูขอบ พระเขาจะไม่ได้ตัดตรง 90 องศานะครับพี่ๆลักษณะการตัด นี่ด้านบนจะ แคบกว่าด้านล่างนะครับ ดูใต้ฐาน เนี่ย มีความ ตรงกลางๆนี่นะครับตรงกลางๆจะยุบนิดนึงเห็นไหมครับเส้น ตรงนี้จะยุบนิดนึง แต่มวลสารก็ความ แท้นี่ก็ชัดเจนครับ เนี่ย เม็ดพระธาตุขาวขุ่น ฝังในนะครับ มาดูด้านข้างด้านนี้บ้าง รอยแตกรอยลาน ด้านข้างมีแตกมีลานแล้วแต่ว่า เขาจะ มีการ เชื่อม เนื้อผิวของเขาเอง แต่จะเห็นรอยแตกแต่มันจะมี คราบน้ำว่าน ไหลลงไปในรอยแตก แต่จะเห็น แดงๆนี่ ผมว่าน้ำหมากแน่เลยถ้าเป็นลักแดงอย่างนี้ จะซึมเข้าเนื้อแล้วนะ จะไม่ลอยๆอย่างนี้นะครับ โอเคทีนี้มาดูด้านหลังเดี๋ยวผม พาพี่ๆขยายดูด้านหลัง ดูเอียงด้วยเอียงก่อน เห็นยุบไหมครับมีร่อง มีหนอนด้นปูไต่ไหมครับ นี่มียุบยุบ มีตามสูตรครับ แล้วก็ เพราะว่าผมได้พระมาใหม่เนาะ พี่ๆเห็นเหมือนผมไหมครับ ผมว่า เป็นรอยนิ้วมือนะครับรอยลายมือนะเนี่ยตรงนี้นะ เป็นรอยลายมือ ใช่ไหมพี่ๆว่านี่ลักษณะเป็น ขีดๆเหมือนลายมือคนกด เนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปขยายดูเนื้อ ด้านหลังกันครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับผมจะเริ่มจากมุมซ้ายบนเหมือนเดิมนะครับ มุมซ้ายด้านหลังบน มีเม็ดดำเม็ดแดงจะไม่ค่อยมี เม็ดซุ้มกอ จะเป็นเม็ดมวลสารออกส้มๆน่าจะไม่ใช่เม็ดซุ้มกอนะ นี่จะเป็นคราบ ลักษณะคราบ แบบนี้ครับที่ว่า เดี๋ยว นี่จะเป็นเม็ดซุ้มกอ อุ้ย เห็นไม่ชัดครับ อาจจะใช่นะ เอาเลยไปก่อน นี่คราบเหนอะติดด้านหน้า น้ำหมากแน่เลยผมก็ไม่สันทัดเหมือนกัน แต่ผมดูผ้าเนี่ยผม ใช้กล้องขยายอย่างเดียว ชัดเลย นี่เนื้อจะปิ้นนะเนี่ยขอบตรงนี้ เนื้อปิ้นนะครับ ขอบปิ้นนะเนี่ยลักษณะเนี่ย เนี่ย มีทุกอย่างที่ พระสมเด็จแท้ควรจะมี สมเด็จแท้พึงจะมีองค์นี้มีทุกอย่าง มียุบมีแยกโอ้โห นี่มี ไม่มีคมนะครับขอบนี่ปิ้นอีกนี่ขอบด้านล่างนะครับ ขอบด้านล่างนี่ปิ้นนะเนี่ย นี่แถบนี้ครับ เนี่ยเนื้อจะนูนๆขึ้นมา เห็นไหมพี่ๆแล้วก็มี เป็นขยักขยัก ตรงน้ำหมากก็ยังมีแคลไซต์ทับนะน่าจะ ไม่ต่ำกว่า 70-80 ปี เพราะว่า ถ้าสร้างพร้อมกันกับองค์พระนี่จะซึมเข้าไปในเนื้อพระแล้ว แต่นี่เขา จะโปะอยู่ด้านหน้าพระแต่ไม่ใช่พระเก๊นะครับ เพราะว่าผมจะมองข้าม คราบแดงๆไปเลย เนื้อพระเนื้อขาว ขาวแล้วจะออกอมเหลือง เหลืองเพราะมวลสาร ว่านสมุนไพรนะครับ มวลสารเขาจะ คายน้ำออกแล้ว แต่น้ำก็จะ ซึมกระจายแล้วก็ทำปฏิกิริยากับปูน เปลือกหอยแล้วก็มวลสารอื่นๆนะครับ แต่เขาจะทิ้งเศษใยไว้ เล็กๆ เม็ดดำมวลสารพระสมเด็จ เม็ด เหล็กน้ำพีเหล็กไหล ไฟดำผงก้านธูปจะเป็นลักษณะสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็ผงพุทธคุณเม็ดพระธาตุขาวขุ่นเนี่ยอยู่ตรงหน้า ด้านหน้ากล้องเลยนะครับ เม็ดพระธาตุขาวขุ่น นี่ชัดเลยน้ำหมากแน่เลยเนี่ยแดงจัดเลย พี่ว่าไหมคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับถ้าคิดยังไงก็ คิดเห็นต่างกันก็ไม่ว่ากันนะครับ ชี้แนะกันได้เพราะว่า เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับ จะรู้ไปด้วยกันจะไม่ให้ใครมาหลอก เราได้นะครับ ไม่ใช่ว่า พระเราแท้ เพียงแค่คำพูดเขาบอกไม่แท้เราก็จะไม่แท้ตามเขาแล้วก็ จะทำให้ เสีย มูลค่าของพระแล้วก็จะคิดว่าเป็นพระเก๊แล้วก็จะปล่อยพระไปถูกๆ มันก็ไม่ดีนะครับมันแบบ คำพูดคนคนเดียวไม่น่าจะเป็นพระแท้ จะให้เป็นพระเก๊ก็ เพราะคำพูด ไม่น่าจะใช่นะครับ มันต้องเป็นพระ แท้ก็ต้องแท้ที่องค์พระนะครับ ไม่ใช่คำพูดของคนจะทำให้พระไม่แท้นะครับ เพราะว่า กว่าจะทำได้แบบนี้มากว่าเขาจะ มีกายภาพแบบนี้ต้องใช้เวลา กี่หมื่นปีพี่ๆว่า100 กว่าปี คูณ365ก็30,000 กว่าปี ถ้า100 ปี 36,500 ปี วัน พูดผิดครับ ก็100 กว่าปีอีก50,000ว่าไปเลย50,000 กว่า นี่เม็ดพระธาตุมีความลึกความยุบแยกย่น โอ้โห อันนี้ผมขยาย 1,600 เท่า ให้พี่ๆดูเป็นการปิดท้ายนะครับ นี่ด้านหลังเหมือนเดิมครับตำแหน่งเดิมแต่ ผมก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ นี่ ดูความ เก่าทับใหม่ ใหม่ทับเก่า แล้วก็เก่ากว่าก็ทับ ใหม่กว่าก็ทับเก่าไป นี่เหมือนดาวหางไหมเนี่ยขาวๆนี่มีหัวด้วยมีหางด้วย ทับ ดูมองเข้าไปเหมือน ขาวๆแล้วก็แดงๆลึกๆหนุนเหมือนหมอกใช่ไหมเหมือนควันไฟแต่ไฟลุกอยู่ใกล้ๆอยู่นู่น มีควันไฟแต่ไฟลุกโชนอยู่ไกลๆอันนี้ก็ เหมือนก้อนเมฆ ฝนกำลังจะตก แล้วก็ ฟ้าแดงๆอยู่ไกลๆนู่น ผึกใสแวววาว เดี๋ยวมาดูด้านหน้าแป๊บหนึ่งครับ ขอพาพี่ๆขยายดูตรง อันนี้เป็นหน้าอกพระนะครับ หน้าอกส่วนบนส่วนนูน ส่วนไหนเขาจะนูนๆขึ้นมาเนี่ยเขาจะ เป็นปูนแก่งจะ เนื้อจะใส ใสวับแล้วก็แต่ว่า จ้องลงไปจะเป็นใยเป็นใยเป็น ไม่เป็นระเบียบนะครับเป็นแคลไซต์แล้วแต่เขาจะ ก็จะแล้วแต่เขาจะ เป็นปฏิกิริยาแล้วแต่เขาจะเป็นไปนะ ไม่ใช่ว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเข้าธงเคารพธงชาติไม่ใช่นะครับ นี่ใสวาว เดี๋ยวจะพาดูตรง ที่มีคราบ เดี๋ยวจะพาขึ้น ใกล้จะถึง เส้นซุ้มด้านบนแล้ว เนี่ย แคลไซต์นี่เขาจะ เก่งกว่าเพื่อนเลยนะ ก็จะทับเพื่อนหมดเลยนะ ไม่ว่า คุณจะเม็ดสีอะไรก็แล้วแต่นะ ผมสีขาวอย่างเดียวผมทับคนอื่นอย่างเดียว ทับทั้งดำทั้งแดง สีอะไรเขาไม่สนเขา จะคุมทับอย่างเดียว นี่ก็ยุบแห้ง ฉ่ำ แต่เนื้อแดงๆนี่ผมยอมรับว่าไม่ได้ฝังอยู่ในเนื้อ ชั้นในไม่ได้ฝังในเนื้อชั้นใน เป็น แบบว่า อยู่ ผิวด้านนอก แต่ว่าเรามองเป็นอื่นประกอบกันนะไม่ใช่มามอง เห็น น้ำหมากเปิดอยู่ด้านนอกแล้วจะว่า พระไม่แท้ไม่ใช่นะครับ พระผมที่เอามาให้พี่ๆดูนี่ ผมก็ กล้าการันตีของผมอยู่เหมือนกันแหละว่ากายภาพ ทุกองค์จะเป็นลักษณะนี้ ตรงนี้ก็เป็น ร่องลึก ร่องลึกแต่จะมี ก้อน ขาวๆนี่ อยู่ด้านบน แต่แดงๆนี่จะเป็นร่องลึกๆดำๆนี่ยิ่งลึกฝังในเลยนะเม็ดดำๆนี่ ยิ่งลึกยิ่งฝัง นี่ดำๆลางๆนี่ยิ่งลึก เข้าไปในเนื้อพระ แล้วก็มีแดงทับแล้วก็มีขาวๆบางๆก็ทับมาอีก ถ้าเจอแบบ ขาวๆใสๆแบบนี้ดำๆนี่ ไม่เห็นเลยครับทับหมดเลย นี่ก็คือ มิติ พระมีมิติ พระแท้ไม่ใช่ เนื้อด้านๆเนื้อแข็งๆ เนื้อเนื้อเน่าๆมองเท่าไหร่ก็ไม่เห็นมวลสารมันก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้เรามองยังไงเราก็เห็น แล้วก็เป็นมวลสารสมเด็จด้วยนะครับ ก็ต้องพิจารณาด้วยนะว่า เป็นมวลสารสมเด็จไหม อันนี้เป็นวัดบางขุนพรหมเขาจะมวลสารเขาจะมีประมาณนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆโชคดีแล้วก็ได้พระสมเด็จที่แท้ทันไปครอบครองกันทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอ อำลาเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ